เฮ้ยวันนี้ส่งสามคันสามคันสามคันครับผมวันนี้ผมก็มีรถไปส่งมอบลูกค้าถึงสามคันกันเลยนะครับผมคันแรกครับผม บี เอ็ม ดับเบิลยู เอ็กซ์ วัน โอ้โหบอกเลยว่าสวยมากคันนี้เป็นแบบ แอล ซี ไอ เรียบร้อยไปส่งที่อุดรนะจ๊ะคันต่อมานะครับผมเป็น Mini Cooper เจ ซี ดับเบิลยู ไปส่งที่นราธิวาสไกลแค่ไหนเราก็ส่งเห็นไหมคันที่สามบ้านใกล้เรือนเคียงเดี๋ยวไปพระรามสามกันเลย Let's go ไปนราธิวาสกัน Let's go ไปเลย ครับผมคันที่สองเราก็ไปส่งกันที่อุดรธานีไปเลย ครับผมคันสุดท้ายท้ายที่สุดไปพระรามสามกันเลยออกตัว และสำหรับลูกค้านะฮะท่านใดที่สนใจนะครับผมให้เราสไลด์รถไปส่งนะครับผมหรือส่งมอบในกรุงเทพและปริมณฑลตอนนี้เรามีบริการรถสไลด์เป็นของ The W เองแล้วแท้ๆเป็นไงฮะรถหน้าตาสวยงามมากสำหรับวันนี้นะครับผมผมขออนุญาตไปส่งรถที่พระรามสามก่อนสำหรับลูกค้าท่านใดนะฮะที่สนใจรถของทาง The W Auto เรามีบริการรถสไลด์ส่งให้ฟรีถึงหน้าบ้านนะครับผมติดต่อที่แฟนเพจ The W Auto หรือติดต่อเซลล์ต้นได้นะครับผม ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า เก้า ศูนย์ ห้า ห้า หก หก ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า เก้า ศูนย์ ห้า ห้า เจ็ด เจ็ด ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ บ๊ายบาย ไปไปส่งรถกัน let's go.